สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศโดยทั่วไป
วันนี้รู้สึกว่าเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีค่ะ แล้วก็มีความสุขเต็มไปด้วยรอยยิ้มค่ะ รู้สึกตื่นเต้นกับพี่ๆที่ได้ปฏิญาณตนครั้งแรกค่ะ
ซิสเตอร์มีอะไรอยากจะแบบบอกกับผู้ปฏิญาณตนครั้งแรกวันนี้บ้างคะ
ก็อยากจะบอกพี่ๆทั้งสองคนค่ะว่า ให้พี่มั่นคงในกระแสเรียกแล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพระพรของพระตลอดไปค่ะ จะสวดภาวนาให้เสมอค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆสองคนนะคะที่ได้ปฏิญาณตนครั้งแรกในวันนี้ก็ขอให้น้องๆสองคนนะคะ มั่นคงในเส้นทางที่น้องๆได้เลือกเดินทางนะคะ แล้วก็พี่ๆก็จะเป็นกำลังใจให้น้องๆเสมอนะคะ
ค่ะ วันนี้ก็ยินดีมาร่วมยินดีกับน้องๆทั้งสองคนนะคะ ก็ขอให้มีกระแสเรียกที่มั่นคง แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปค่ะ
เช่นเดียวกันนะคะซิสเตอร์นันซิสเตอร์ดาวก็ได้พูดมาหมดแล้วนะคะ ขอให้น้องมีกระแสเรียกที่มั่นคงเช่นกันค่ะ ยินดีด้วยค่ะ